สวัสดีครับ ค่ะทุกท่านขอบคุณที่เข้ามารับชมในวันนี้ วันนี้เราจะพูดถึงหัวข้อที่ชื่อว่า ดอกจันดอกจัน F สามสิบหก ดอกจันดอกจัน ซึ่งอาจฟังดูเป็นรหัสหรือชื่อที่สั้น แต่แฝงไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง และเปิดประตูให้เราได้สำรวจแนวคิด ความเป็นไปได้และแรงบันดาลใจหลายประการ ก่อนอื่นขอให้เราลองจินตนาการว่า F สามสิบหก ไม่ได้เป็นแค่รหัสแต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลง หรือการก้าวผ่านจุดหนึ่งไปสู่จุดใหม่ จุดที่เต็มไปด้วยศักยภาพจุดที่ท้าทาย จุดที่เรียกให้เราตัดสินใจว่าจะเดินต่อหรือหยุดอยู่ตรงนั้น เมื่อพูดถึง F สามสิบหก เราอาจแบ่งการพูดเป็นสามส่วนใหญ่ๆได้แก่ หนึ่ง ที่มาของ F สามสิบหก และความหมายที่ซ่อนอยู่ สอง สิ่งที่ F สามสิบหก สะท้อนให้เราเห็น โอกาสความท้าทายและการเติบโต สาม วิธีที่เราจะนำ F สามสิบหก มาใช้ในชีวิตจริงของเรา มาเริ่มกันเลย ขีดขีดขีด ก่อนอื่นเรามาพิจารณาที่มาของคำว่า F สามสิบหก บางครั้งรหัสตัวเลขหรือคำสั้นๆถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสื่อสารอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวอักษรหรือจำนวน เพียงเพราะมันเปิดช่องว่างให้จินตนาการได้กว้างขึ้น อักษร F อาจหมายถึงคำว่าดอกจัน Future อนาคต หรือดอกจัน Force พลัง หรือแม้แต่ดอกจัน Freedom เสรีภาพ แล้วตัวเลข สามสิบหก อาจไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดา อาจสื่อถึงเวลา สามสิบหก เดือน สาม ปี หรือ สามสิบหก ขั้นตอน หรือความสมดุลของสองฝ่าย สาม กับ หก ก็ได้ ดังนั้นหากเรานำมาเชื่อมกัน F สามสิบหก อาจหมายถึง อนาคตอีก สามสิบหก เดือนที่เราจะเปลี่ยนแปลงด้วยพลังของเรา หรือพลังในช่วง สามสิบหก ขั้นตอนที่จะนำไปสู่อนาคต เมื่อเรารับรู้ว่า F สามสิบหก มีแนวคิดอย่างนี้เราก็เริ่มเห็นว่ามันเป็นเหมือนสัญญาณเรียกร้องให้เราออกจากโซนสบาย ออกจากสิ่งที่คุ้นเคยเพื่อก้าวเข้าสู่พื้นที่ที่ไม่คุ้นเคย ที่ทั้งน่าตื่นเต้นและอาจจะน่ากลัว ขีดขีดขีด ต่อมามาดูสิ่งที่ F สามสิบหก สะท้อนให้เราเห็นทั้งโอกาสและความท้าทาย ดอกจันดอกจันโอกาสดอกจันดอกจัน ดอกจันนี่เป็นโอกาสให้เรากำหนดกรอบเวลาขององค์การเปลี่ยนแปลงเช่นหากใช้ สามสิบหก เดือนหรือ สามสิบหก สัปดาห์ก็ช่วยให้เราเห็นภาพระยะกลางและรู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง ดอกจันเป็นโอกาสให้เราใช้คำว่า F แทนดอกจัน Future ดอกจันหรือดอกจัน Force ดอกจันเป็นแรงขับเคลื่อน ใช้พลังจากภายในตัวเราใช้อนาคตเป็นแรงผลักดัน ดอกจันเป็นโอกาสให้เราไม่รอคอยแต่เริ่มทำตั้งแต่วันนี้ เพราะเมื่อเรารู้ว่าเส้นเริ่มอยู่ที่จุดนี้ F สามสิบหก ก็เหมือนกับจุดสตาร์ท ดอกจันดอกจันความท้าทายดอกจันดอกจัน ดอกจันหากเราเลือกจะก้าวไปตาม F สามสิบหก เราจะต้องเผชิญกับความไม่แน่นอน เพราะอนาคตไม่มีใครรู้แน่ชัดและ สามสิบหก ขั้นตอนนั้นอาจมีอุปสรรค ดอกจันเราอาจต้องทิ้งบางสิ่งไว้เบื้องหลัง เช่นพฤติกรรมเดิมๆความปลอดภัยแบบเดิมๆเพื่อสร้างสิ่งใหม่ ดอกจันเราต้องรับผิดชอบต่อการเลือกของเรา หากเราเริ่ม F สามสิบหก แล้วแต่ไม่ได้ทำตามเราอาจรู้สึกผิดหวังหรือเสียโอกาส ดอกจันดอกจันการเติบโตดอกจันดอกจัน ดอกจัน F สามสิบหก ไม่ได้หมายถึงแค่การเปลี่ยนแปลงภายนอก แต่คือการเติบโตภายใน ทั้งความคิดทัศนคติและคุณค่า ดอกจันเป็นการเติบโตที่วางแผนได้ สามสิบหก ขั้นตอน สามสิบหก เดือน หรือ สามสิบหก สัปดาห์เหมือนแผนเดินทางที่เรารู้ว่าต้องไปทางไหน ดอกจันและท้ายที่สุดการเติบโตนี้จะทำให้เราไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เราจะมีเวอร์ชั่นที่อนาคตกว่า ขีดขีดขีด สุดท้ายมาดูดอกจันดอกจันวิธีที่เราจะนำ F สามสิบหก มาใช้ในชีวิตจริงดอกจันดอกจันเพื่อให้ F สามสิบหก ไม่ใช่แค่โจทย์ที่อยู่บนกระดาษ แต่กลายเป็นแรงบันดาลใจที่จับต้องได้ ดอกจันดอกจันหนึ่งกำหนดเป้าหมาย สามสิบหก ขั้นตอน ดอกจันดอกจัน เริ่มจากการแบ่งเป้าหมายใหญ่ของคุณออกเป็น สามสิบหก หน่วยย่อยเช่น ถ้าเป้าหมายใหญ่คือ พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ คุณอาจแบ่ง สามสิบหก สัปดาห์ที่คุณจะเรียนคำศัพท์ สิบ คำทุกสัปดาห์ หรือฝึกพูดหนึ่งครั้ง สัปดาห์ ในแต่ละสัปดาห์ให้คุณกลับมาดูว่า ดอกจันทำไปแล้วอะไรบ้าง ดอกจันเจออุปสรรคอะไรบ้าง ดอกจันจะปรับอย่างไรในสัปดาห์ถัดไป ดอกจันดอกจันสอง ใช้ F เป็นแรงผลักดัน ดอกจันดอกจัน ใช้ F จาก F สามสิบหก ให้เป็นตัวย้ำเตือนเช่น ดอกจัน Future จินตนาการถึงตัวคุณในอนาคต สามสิบหก เดือนข้างหน้าว่าจะอยู่ที่ไหนทำอะไรมีอะไรเปลี่ยนแปลง ดอกจัน Force ให้รู้ว่าแรงผลักดันนั้นอยู่ภายในคุณเอง ไม่มีใครมาผลักคุณนอกจากคุณ ดอกจัน Freedom คุณมีอิสระที่จะเลือกเส้นทางถึงแม้จะยากก็ตาม ดอกจันดอกจันสาม วิเคราะห์และปรับตัวตลอดเวลาดอกจันดอกจัน ทุกเดือนหรือทุกสัปดาห์ ให้คุณย้อนดู F สามสิบหก ของคุณว่า ดอกจันคุณอยู่ที่ขั้นใดแล้ว ดอกจันมีอะไรที่ไม่เป็นไปตามแผนหรือไม่ ดอกจันมีอะไรที่คุณได้เรียนรู้จนทำได้ดีขึ้นหรือไม่ ถ้ามีบางอย่างที่ไม่ work ให้คุณกล้าปรับแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ เพราะการเติบโตไม่ใช่เส้นตรง ดอกจันดอกจันสี่เชื่อมโยงกับค่านิยมของคุณดอกจันดอกจัน F สามสิบหก จะมีพลังมากขึ้นเมื่อเชื่อมโยงกับค่านิยมส่วนตัวของคุณ เช่นความซื่อสัตย์ความกล้าหาญ ความเมตตา เมื่อคุณกำหนด สามสิบหก ขั้นตอนอย่าลืมใส่ค่านิยมเหล่านี้เข้าไป เพื่อให้การเดินทางไม่ใช่แค่ ไปให้ถึง แต่เป็น ไปให้ถูกทาง ดอกจันดอกจันห้า แบ่งปันและรับมือกับแรงสนับสนุนดอกจันดอกจัน การเดินทางแบบ F สามสิบหก จะง่ายขึ้นถ้าคุณมีคนข้างๆ ดอกจันบอกคนที่ไว้ใจให้ช่วยคุณติดตาม แนะนำและให้กำลังใจ ดอกจันหากคุณล้มให้เขาช่วยคุณลุกขึ้น ดอกจันหากคุณสำเร็จให้เขาร่วมเฉลิมฉลองด้วย ขีดขีดขีด ขอให้คุณจินตนาการถึงภาพในอนาคต ในอีก สามสิบหก หน่วยของเวลาที่คุณกำหนดไว้คุณอาจมองย้อนกลับมาแล้วพูดได้ว่า ใช่ผม ฉันเลือกแล้วและผม ฉันเดินมาได้ไกลลกว่าที่คิด ผม ฉันใช้พลังของตัวเองให้เกิดประโยชน์ ผม ฉันเติบโตขึ้นอย่างแท้จริง ดังนั้นวันนี้ผม ฉันอยากเชิญให้คุณตั้งคำถามกับตัวเอง คุณพร้อมหรือยังที่จะเริ่ม F สามสิบหก พร้อมที่จะกำหนด สามสิบหก ขั้นตอนแล้วเดินไปทีละก้าว พร้อมที่จะใช้แรงผลักดันจากภายใน แล้วไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอย ถ้าคำตอบคือ พร้อม ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ค่ะเพราะคุณเพียงแค่รอการตัดสินใจนี้อยู่ การตัดสินใจที่จะเริ่ม การตัดสินใจที่จะเปลี่ยน ขอบคุณมากครับ ค่ะที่รับชมหวังว่า F สามสิบหก จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณเดินหน้าอย่างมั่นใจ และเจอผลลัพธ์ที่คุณภาคภูมิใจในอนาคต